สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคนดาเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้หนาวเด้อจ้าอยู่บ้านดาหนาวมื้อนี้ดาว่าสิพาเพื่อนๆไปเลาะเบิ่งป่าตำแยหลังบ้านนี่จะย่างลงไปนี่เนาะจ้ะเนาะย่างลงไปนี่หลังบ้านนี่ป่าตำแยว่าสภาพจากไอ้หาบ่แม่นประมาณสองถึงสามเดือนที่แล้วกับตอนนี้แล้วว่าอันสภาพสิเป็นจั่งใดเนาะจะไปเบิ่งสภาพของป่าตำแยแล้วดาสิพามาเฮ็ดสูตรพิเศษจ้ามื้อนี้ตำแยฝรั่งเฮ็ดครีมนวดเนาะจ้ะเนาะนวดแก้เจ็บเจ็บปวดเนาะจ้ะเดี๋ยวดาสิพาเฮ็ดแต่ว่าก่อนอื่นก็ไปเบิ่งป่าตำแยนำกันก่อนจ้าว่าเป็นจังใดเนาะนี่จ้าเพื่อนๆจ้า ป่าตำแยกะสภาพก็เป็นจังซี่ล่ะจ้าเหลือซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะ เบิ่งจ้าเพื่อนๆจ้า ต่างกันหลายบ่จ้าสภาพแต่ข้าวแต่กี่ดาลงกับตอนนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกๆคนดาเนาะจ้าหลังจากดาพาไปเลาะป่าแล้วมื้อนี้อันดาก็ได้บอกเพื่อนๆแล้วว่าดาสิพามาเฮ็ดน้ำมันนวดเนาะจ้ะเนาะน้ำมันนวดจากตำแยฝรั่งจ้านวดแก้เจ็บแก้ปวดปวดหลังปวดเอวปวดหัวปวดตามไอ้เนื้อตามตัวฟกช้ำดำเขียวแมลงสัตว์กัดต่อยหรือว่าไอ้ สำหรับดานี่แขนศอกดาจะมีปัญหาเพราะว่าอันเฮาอายุหลายเนาะจ้ะเนาะแล้วกระดูกของเฮาก็บ่แข็งแรงคือหนุ่มคือน้อยนั่นน่ะอีหยังก็ปวดเนาะจ้ะเนาะแล้วก็หัวเข่าดาก็สิมีปัญหาดาจะเป็นคนเข่าเทียนเข้าเข้าบวมน้ำเนาะจ้ะเนาะดาก็ต้องใช้น้ำมันนวดประจำจ้ะ ไอตอนนี้ดาก็เลยอันสิใช้น้ำมันจากตำแยฝรั่งที่ดาสกัดออกมามาเฮ็ดไอ้น้ำมันนวดตำแยฝรั่งเนาะจ้ะเนาะโดยดาสิผสมกับไอ้น้ำมันนวดที่ดาไอ้ซื้อมานั่นแหละจ้ะแล้วเอามาผสมผสานกันเป็นการเพิ่มวิตามินขึ้นไปเพิ่มไอ้สารอาหารขึ้นไปเพื่อจะเฮ็ดให้อาการปวดของเฮานั่นน่ะไอ้ คล้ายๆกับว่าฟื้นตัวขึ้นเร็วกว่าเก่าเซาไวกว่าเก่าเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวอันดาสิพาเฮ็ดเด้อจ้ะเด้อเพื่อนๆจ้าแต่ว่าการเฮ็ดน้ำมันจากตำแยฝรั่งดาก็มีไอ้ เฮ็ดไว้ในคลิปวิดีโอของดาเก่าๆเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าดาก็สิอัปเกรดใหม่จะเฮ็ดใหม่ให้ดีกว่าเก่าอยู่จ้ะถ้าให้เวลาดาก่อนคันเป็นผู้ใดสนใจอยากรู้วิธีการสกัดน้ำมันจากตำแยฝรั่งก็อันคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อจ้ะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวดาจะพาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะแล้วดาก็จะมีเฮ็ดน้ำมันไอ้ เฮ็ดครีมเนาะจ้ะเนาะครีมจากไอ้ตำแยฝรั่งผสมกับอ่าน้ำมันอะโวคาโดเฮ็ดครีมทาหน้าซึ่งดาก็เฮ็ดเองใช้เองเนาะจ้ะดาก็สิอั่นพยายามใช้อิหยังจากธรรมชาติว่าซั่นตั่วเนาะจ้ะไอ้เพราะว่าบ้านดาอุดมสมบูรณ์ไปด้วยไอ้ธรรมชาติ ดาก็เลยพยายามเอาธรรมชาติสิ่งที่ธรรมชาติให้เฮามามาเป็นประโยชน์เนาะมาเป็นประโยชน์กับตัวเฮาเองเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มาเป็นการรักษาสุขภาพเฮานำเพราะว่าตำแยฝรั่งนั่นน่ะหลังจากดาศึกษาเบิ่งจากหลายตำราอีหลีหลายตำราอีหลีก็สิบอกสมุนไพรร้อยแปดพันประการว่าดีจั่งใดจั่งใดเนาะสรรพคุณว่าดีหลายจั่งซั้นจั่งซี้ดีจั่งซี้จั่งซั้นมีวิตามินนั่นวิตามินนี่เยอะแยะไปเนาะจ้ะก็เลยเห็นว่าเอ้าในเมื่อเฮามีของดีอยู่ใกล้ตัวเฮาก็เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์เนาะจ้ะนั่นก็คือจุดประสงค์ของดาดาก็เลยพยายามอันหาสรรหาเนาะจ้ะเนาะจากการศึกษาเรียนรู้ในการดัดแปลงไอ้ตำแยฝรั่งที่เฮามีเป็นป่าเป็นพันไร่เนาะจ้ะเนาะไอ้แล้วก็เอามาเฮ็ดให้เกิดประโยชน์เนาะจ้ะดานั่นน่ะมีกระซ้ำกระสอบบ่ใหญ่เมียแห้งแล้วดาเว้าแล้วว่าเว้าอีกดาก็ต้องพยายามดัดแปลงตรงจุดนั้นเดี๋ยวดาสิพยายามศึกษาหาความรู้แล้วก็สิได้เอามาเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งว่าซั่นเถาะว่าเฮ็ดจั่งใดแน่เนาะจ้ะเนาะอย่าลืมเด้อจ้ะอย่าลืมไอ้กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ดาและเฮามาศึกษาเรียนรู้นำกันเนาะจ้ะโดยเฉพาะคนที่อยู่ฝั่งอเมริกานี่เพราะว่ายุโรปคือกันเด้อจ้ะเพราะว่าจะมีสมุนไพรได้หลายชนิดแต่จะคือกันมีความแตกต่างกันก็บ่หลายเนาะจ้ะแต่ว่าเว้าแล้วตำแยฝรั่งนี่มีหลายสายพันธุ์อีหลีเด้อจ้ะต้องศึกษาให้ดีบ้านบ้านดาก็สิมีหลายมีตำแยหลายสายพันธุ์อีหลีจ้ะที่ดาฮู้เนาะจ้ะเนาะที่ฮู้หลักๆมีอยู่สามสายพันธุ์เนาะจ้ะเนาะมี Thorn Needle ก็คือตำแยฝรั่งที่บ่มีขนบ้านเฮาเพิ่นสิเอิ้นหญ้าหนวดแมวเนาะจ้ะพันธุ์นั้นก็มีแล้วก็แล้วก็มี Clear Week Clear Week นี่ก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่บ้านเฮาเขาสิเอิ้นผักกันจองหรืออิหยังสมัยแต่ก่อนเนาะจ้ะเนาะที่เพิ่นจะเอิ้นจำได้เนาะจ้ะที่อันแต่เป็นเด็กน้อยจะเอามาเอามาอันเอามาขึงตาขึ้นเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าสิสามารถหักได้เนาะจ้ะอันนั้นก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งแล้วก็มีไอ้ Canadian Wood Needle อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะไอ้ที่เป็นพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดใบใหญ่ที่สุด แล้วรสชาติจะเข้มเข้มข้นที่สุดเนาะจ้ะเนาะมีสารอาหารหลาย เพราะว่าไอ้เพิ่นจะใบหนาเพิ่นจะอันใบใหญ่ใบหนาแล้วก็มีความเขียวเข้มกว่าพันธุ์อื่นๆได้หลายเนาะจ้ะไอ้เพิ่นก็สะสมสารไว้เยอะ แล้วตำแยฝรั่งนี่ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเด้อจ้ะบ่ว่าจะเป็นส่วนราก ส่วนใบใบอ่อนเฮามาเฮ็ดอาหารก็ได้เนาะจ้ะใบแก่เฮาก็มาเฮ็ดไอ้เฮ็ดชาเฮ็ดอิหยังก็ได้ แล้วดอกคือกันจะบ่ว่าดอกบ่ว่าผลเพิ่นก็อันมีประโยชน์คือกันแต่ว่าตรงนั้นดาบ่ได้ใช้เนาะจ้ะเนาะบ่ได้ขยันขนาดนั้นจ้ะเอาแค่อันเก็บใบมาอันเฮ็ดชานี่ก็ถือว่าอันพอแล้วโอเคแล้วสำหรับปีแรกที่เฮาเรียนรู้ที่เฮาศึกษาเนาะจ้ะก็ค่อยเรียนรู้ค่อยศึกษาไปเนาะจ้ะเนาะการเรียนรู้บ่ได้แม่นสิ่งเสียหายเนาะจ้ะเนาะเรียนรู้หลายเฮาก็ได้ความรู้หลายประมาณนี้ไอ้เว้าหลายได้ไอ้ยายห่างเดี๋ยวดาสิพามาเฮ็ดน้ำมันจากตำแยฝรั่งกันเลยจ้ะมาเลยจ้ะ เพื่อนๆจ้าเพื่อนๆจ้าส่วนผสมก็มีนี่เด้อจ้าเด้อยากะดากะสิใส่น้ำมันนวดนี่สามขวดสามกระป๋องเนาะจ้ะเนาะแล้วนี่ก็คือน้ำมันจากตำแยฝรั่งเด้อจ้ะน้ำมันสกัดจากตำแยฝรั่งประมาณหนึ่งถ้วยเด้อจ้ะเด้อหนึ่งถ้วยตวงจ้ะก่อนอื่นก็เอาไอ้น้ำมันนวดนี่นะใส่ในภาชนะเด้อจ้ะใส่ในภาชนะที่เฮาต้องการ แล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนจะเคี่ยวไฟอ่อนๆให้ละลายเบิดเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ค่อยเอาน้ำมันตำแยฝรั่งลงเคี่ยวไปนำกันไฟอ่อนๆประมาณสามสิบนาทีเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวดาพาเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย นี่จ้าเพื่อนๆก่อนอื่นดาก็มีภาชนะหม้อนี่เนาะที่ดาสิเอาใส่ดาก็จะเอาน้ำมันนวดนี่ล่ะจะลง น้ำมันค่อนข้างจะแข็งตัวจักหน่อยเด้อจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าอากาศหนาวเนาะ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆเด้อจ้ะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่เฮาเฮ็ด เพราะว่าเฮาบ่ต้องไปอันสั่งซื้อสารเคมีมาอันสำหรับเฮ็ดครีมเนาะจ้ะเนาะเฮาใส่ครีมที่เขาเฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะจ้ะแล้วเฮามาเพิ่มไอ้ ใส่ น้ำมันตำแยฝรั่งของเฮาเป็นการเพิ่มวิตามินเพิ่มไอ้แร่ธาตุเพิ่มยาความเข้มข้นของยาเนาะจ้ะ กลิ่นเนี่ยหอมจ้ะกลิ่นหอมกลุ่มเทียบเลยเนาะจ้ะ เนี่ยก็ถือว่าอัน นี่แล้วเฮาก็มาเคี่ยวไฟอ่อนๆเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้า เคี่ยวไฟอ่อนๆเนาะ เคี่ยวให้เพิ่นละลายเด้อจ้ะ อย่าใส่ไฟแห้งเด้อเพื่อนๆใส่ไฟอ่อนๆค่อยเคี่ยวให้เพิ่นละลาย มันมันจะเหนียวจ้ะก็เลยต้องใส่ช้อนสองขั้นจะได้ปัดออก <laughs> ปัดปัดออกจากกันหนึ่งเศษหนึ่งเนาะจ้ะ จ้าตอนนี้ก็เริ่มละลายจักหน่อยแล้วเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าน้ำมัน เริ่มละลายจักหน่อยเนาะจ้าเห็นบ่จ้าเพื่อนๆ คอยเพิ่นค่อยละลายไปจ้า มากินเมื่อวานนี้นางก็เฮ็ดหม้อหนึ่งคุณสาเขามาในบ้านคุณสาว่าโอ้ยหอมอีหยังกุมบ้านนะซั่น <laughs> เพิ่นหอมเพิ่นหอมน้ำมันแม่จ้ะเพิ่นหอมน้ำมันนวดว่าซั่นเอ้ยฉันเฮ็ดน้ำมันนวดไว้ให้เธอว่าซั่น <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มละลาย ก็ใช้เวลาบ่โดนจ้ะแต่ว่าอันอันเฮาอันค่อยเคี่ยวไปเนาะจ้ะเนาะไอ้ก็ประมาณไอ้สามสิบนาทีก็แล้วแล้วแต่ว่านางก็สิบ่ใส่บ่เฮ็ดให้เพื่อนเบิ่งสามสิบนาทีดอกจ้ะเดี๋ยวเพื่อนจะเบื่อเนาะจ้ะเนาะ ช่วงแรกระยะแรกนางก็พาไปเลาะป่าตำแยฝรั่งมาแล้วว่าสภาพป่าเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ซั่นละจ้าสภาพป่าก็เป็นจั่งซั้นแหละต่างกันหลายจะยามหนาวกับยามอันร้อนเนาะจ้ะเนาะยามร้อนหม้องหั้นก็สิโอ้ยย่างก็ยากจ้ะเพื่อนๆเอ้ย อันมีตั้งแต่ไอ้ ต้น หญ้าต้นยุงต้นสมุนไพรตำแยฝรั่ง แต่ว่าเว้าแล้วก็ขำขำนางมาปีแรกนางบ่รู้จักตำแยฝรั่งไปเห็นมันอวยสวยอยู่เป็นตาออนซอนเนาะซั่นไปตัดมาเฮ็ดปุ๋ยหมักนั่นแหล้วเพื่อนเอ้ย <laughs> คันเต็มตัวก็ยังบ่รู้อยู่ว่าตำแยฝรั่งอันคุณสามีนี่ก็บ่มีความรู้อันเกี่ยวกับอันสมุนไพรเกี่ยวกับพืชรอบบ้านก็บ่บอกบ่ได้บอกเฮาเนาะว่าอันนั้นเป็นพิษเป็นภัยเด้อก็บอกบ่ได้บอกเฮาว่าซั่นจ้ะเฮาก็อัน อันลาวหลงถิ่น <laughs> ก็บ่ฮู้ว่ามันมันคันเนาะจ้ะเนาะก็บ่รู้ว่ามันคัน เดี๋ยวเอากล้องมาไกลๆเนาะให้เพื่อนๆได้เห็น เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวนั่งเอากล้องมาไกลๆเอาอันนี้หมอมาไกลกล้องง่ายกว่าเพื่อนๆจ้ะตอนนี้ก็ละลายไปแล้วเนาะอ้าวเพิ่นเห็นอยู่บ่ล่ะนี่ ก็ละลายค่อยไปละลายแล้วหอมกลิ่นหอมหุยๆจ้ะ นางบ่ได้ขาตั้งกล้องอยู่อันก็เลยจังสิล่ะจ้ะทุลักทุเลจักหน่อยหนึ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนๆเอ้ย อย่าอย่าสุเบื่ออย่าสุสั่งกันเด้อจ้ะ <laughs> เดี๋ยวนางสิยับมานี่ดอกไก่ในจักหน่อย เนาะจ้ะมาตรงจุดนี้ไก่เนี่ยจักหน่อยเพื่อนๆก็จะได้เห็น เอ้าบ่เห็นอีกละเฮ็ดจังได้ล่ะเพื่อนของข่อย โอเคเนาะจ้ะเนาะจังสิไข่ก็เก่าเนาะจ้ะเพื่อนๆเห็นอยู่แม่นบ่จ้ะนี่ นี่แหละจ้ะเคี่ยวไฟอ่อนไปจังสิล่ะจ้ะเพื่อนๆตอนนี้ก็ละลายเบิดแล้วเด้อเพื่อนๆเอ้ยเราเอาน้ำมันจากตำแยฝรั่งเด้อจ้ะที่เฮาเตรียมไว้แล้วเนาะนี่คือน้ำมันจากตำแยฝรั่งเด้อจ้ะนี่ใส่ลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยก็ปล่อยเคี่ยวให้เข้ากันเนาะจ้ะเนาะตอนนี้เคี่ยวไฟอ่อนๆนี่ล่ะจ้ะค่ะให้เข้ากันเนาะจ้ะกิมหอมกุมบ้านอีกแล้วคุณสาสิวะ <laughs> มันเจ้าเฮ็ดอีหยังคือหอมแท้ <laughs> อย่านั่งเติมน้ำมันตักจากตำแยฝรั่งลงอีกนิดนึงเด้อจ้ะเพื่อนๆเอ้ยอันเพราะว่านั่งเฮ็ดหกกันนะมันก็เลยบ่พอถ้วยปานใดนั่งก็เลยเติมลงไปอีกจักหน่อยให้มันพอถ้วยเนาะก็สิได้ประมาณถ้วยนึงพอดีจ้ะมื้อวานนี้นางลองเฮ็ดแล้วนางก็เอานวดให้คุณสาเธอก็มักเด้ล่ะจ้ะอันคุณสามาเลิกงานมาก็ถามโอ้ยเธอปวดเมื่อยอยู่บ่ฉันสินวดให้ว่าซั่น <laughs> พอดีฉันเฮ็ดน้ำมันจากตำแยฝรั่งว่าฉันมามาฉันสินวดให้เฮ็ดที่ใจดีได้เพิ่นที่จริงอยากอยากหาหนูทดลองยาบ่แม่นจะนั่งกันนวดเจ้าของอยู่นั่งก็เฮ็ดใส่มาดนแล้วล่ะจ้ะใส่มาดนมาหลายแล้วเนาะพี่น้องทางเมืองไทยเป็นจังไดเนาะเว้าแล้วก็ถามข่าวพี่น้องทางเมืองไทยเด้อจ้ะทางอเมริกานี่ก็หนาวสั่นล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ยแต่ว่าปีนี้อากาศนั่นน่ะบ่ค่อยหนาวคันเทียบใส่กับคูปีหิมะก็ตกเทื่อเดียวแต่โดนๆพุ่นเนาะจ้ะตกบ่แห้งซ้ำนะหิมะปีนี้แต่ว่าก็ไข่นางก็เว้าคู่เทื่อคู่วิดีโอว่านางบ่มักยามหนาวเนาะจ้ะซ้ำนี่นางมักอยู่ไข่อยู่จ้ะว่าหนาวหลายนางก็บ่มักหอมหลายเพื่อนๆได้กินก็มีแห้งแล้วได้กินก็ชื่นใจว่าซั่นโอ้ยหอมขึ้นหัวดังห้วยห้วยเพื่อนๆจ้าจะเป็นหอมคักเฮาใส่น้ำมันจากตำแยฝรั่งไปนี่บ่ต้องย้านแพ้เด้อจ้าเพื่อนๆจ้าเพราะว่าอันเพิ่นมีอันสรรพคุณมีคุณสมบัติป้องกันแพ้ได้นำเป็นผื่นเป็นคันนี่ทาโลดจ้ะน้ำมันเพิ่นแต่อย่าไปอันจับเพิ่นยามเพิ่นเป็นต้นสดๆเด้ออันนั้นเจ้าสิคันคักๆล่ะเพิ่นเอ้ย <laughs> ยามยามเพิ่นอันนี้แล้วนั่นน่ะจับเพิ่นได้แต่ว่าอย่าไปอันจับเพิ่นยามเพิ่นแห้งแล้วหรือว่ายามเพิ่นแปรรูปแล้วไปจับเพิ่นได้ไปกินไปต้องเพิ่นได้แต่ว่าอย่าไปจับไปต้องยามเพิ่นสดเด้อจ้ะเจ้าสิอันคันเบิ่งบ่เป็นเด้อจ้ะเพื่อนๆ มักมักจ้าเพื่อนๆมักกลิ่นหอมของเพิ่น ได้กินแล้วก็มีแฮง สีก็งามๆเด้เพื่อนๆเอ้ย สีก็งามคัก เคี่ยวไปเรื่อยๆเพื่อนอย่าใจร้อนเด้อใจใจเย็นๆใจเย็นๆ เขาบอกว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะจ้ะอันนี้การไอ้เคี่ยวใจเย็นๆอยากให้สมุนไพรมันดีอยากได้สมุนไพรที่มีคุณภาพเนาะจ้ะเนาะสมุนไพรตำแยฝรั่งสมุนไพรน้ำมันนวดตำแยฝรั่งเฮาก็เฮ็ดดีๆใจเย็นๆเนาะจ้ะก็สิได้ออกมาดีๆเด้อจ้าเพื่อนๆจ้า สรรพคุณก็เว้าแล้วเว้าอีกเนาะจ้ะเนาะแก้ผื่นคันแก้ผื่นคันก็ได้แก้อาการแพ้เด้อจ้าเพื่อนๆ แมลงสัตว์กัดต่อยเนาะจ้ะอันผึ้งตอดแตนตอดมันบ่ <laughs> ตาโปโปแม่นว่าจ้ะการเอาไปทาได้เด้อจ้าเพื่อนๆแมลงสัตว์กัดต่อย ไอ้แล้วก็วิตามินที่เพิ่นมีอัน ตำแยในตำแยฝรั่งเนาะจ้ะก็จะเป็นตัวเสริมสร้างไอ้เซลล์ผิวหนังของเฮาเนาะจ้ะเนาะก็เป็นการอันระงับอาการแพ้เนาะจ้ะ ไอ้เพราะว่าไอ้คันเว้าแล้วอัน ในผลิตภัณฑ์ที่เฮาใส่นั่นนะเพิ่นก็มีอันสารที่ช่วย ระงับอาการเจ็บอาการปวดแต่หมายถึงว่าเฮาไปอันเฮ็ดให้คุณภาพของเพิ่นของครีมของเฮานั่นน่ะสูงสูงเป็น สองสาม เท่าตัวเนาะจ้ะเนาะจากครีมที่เฮาซื้อมาเฮาก็ไปเพิ่มคุณภาพให้อีกเป็น สองสาม เท่าตัวแล้วเฮาก็เอามาใส่ก็ถือว่าเป็นอีหยังที่ดีหลายเด้อจ้ะเป็นอีหยังที่ดีหลายเนาะจ้ะ อันหลังจากนี้ได้พอแล้วเฮากันค่อยบรรจุใส่ภาชนะที่เฮาต้องการจะบรรจุไว้เนาะจ้ะแล้วก็ปล่อยให้แห้งปล่อยให้แห้งเพิ่นก็จะเป็นครีมจ้ะเป็นครีมแล้วเฮาก็ไปทานวดเนาะจ้ะทาถูนวดนวดขมับนี่ก็ดีเด้อจ้ะนวดขมับเวลาปวดเศียรเวียนเกล้าเนาะจ้ะเนาะวิงหัววิงเวียนศีรษะสิก็ไปนวดขมับแต่อย่าไปทาแต่ใกล้ตาเด้อจ้ะไปทาใกล้ตาบ่ได้ได ตามันตาน้ำตาสิไหลย้อย <laughs> ปกปก <laughs> มันสิแสบตาเนาะจ้ะเนาะไอ้แต่เพราะว่าไอ้เพิ่นก็มีกลิ่นเหม็นสูงเนาะจ้ะกลิ่นเพิ่นจะคล้ายๆกับเหม็นเนาะจะสูงชื่นดมแล้วก็ชื่นใจว่าซั่นเถาะอันดมกลิ่นแล้วก็ชื่นใจหลายจ้ะเพื่อนๆ ไอ้นั่งก็คิดว่า เคี่ยวไปเรื่อยๆอะจ้ะ เว้านัวหัวม่วนนำเพื่อนๆไปนำเนาะจ้ะเนาะ บ้านนางตอนนี้ก็อันมืดแล้วเด้จ้ะอากาศยามหนาวนี่มืด นางก็อยากเฮ็ดสมุนไพรให้เพื่อนเบิ่งเนาะจ้ะเนาะมืดปานใดนางก็ต้องหาขวนขวายจ้ะฟ้าวไปหาขวนขวายมาเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะเนาะสมุนไพรอิหยังก็ได้ อันที่เฮามีเลาะบ้านโอ้ย แถวบ้านดานั่นน่ะสมุนไพรหลายอีหลีเนี่ยแนมไปหม้องหันก็โอ้ยอันนั้นก็กินได้ไปหม้องนี้อุ้ยอันนี้ก็กินได้อันนั้นก็ผักป่าอันนี้ก็สมุนไพรเนาะจ้ะเนาะแบบว่ามันสิ สิเยอะอีหลีแถวบ้านดาจะเยอะอีหลี หลากหลายสรรพคุณนำจ้ะแล้วแต่ว่าเฮาสิอั่นสรรหามาเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ว่าเฮาจะเรียนรู้อันใดอันใดมาใส่อันใดเนาะจ้ะไอ้ดาสิเพิ่มไฟขึ้นจักหน่อยก่อนดอก <laughs> เพื่อนจะว่าโอ้ยยามได้สิแล้วว่าซั่น <laughs> ถ้าเดินแล้วบ่แล้วจักเทื่อแม่นบ่จ้ะเพื่อนๆจ้า กะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเพื่อนผู้ที่เขามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะอันเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนจากทางฝั่งใดก็ได้ก็ขอบคุณขอบคุณกูกูคนจ้ะที่เขามาเบิ่งมาให้กำลังแรงใจ มาเรียนรู้ประสบการณ์มาเอาความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรเนาะจ้ะโอ้ยโตดานี่สนใจหลายจ้ะสนใจเรื่องสมุนไพรเพราะว่าหยังบ่เพราะว่าแต่น้อยๆเนาะจ้ะเนาะเฮาเจ็บเป็นเอ็นวุ่นพ่อใหญ่เพิ่นก็สิไปหาสมุนไพรจากป่าจากโคกแล้วมาให้กิน อันปวดหัวโตหอนว่าซั่นพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปอีกแล้วเขาป่าหาสมุนไพรมาให้เฮากินเนาะจ้ะแล้วอันคันแม่นอันถูกมีดบาดจังซี่แล้วเพิ่นก็ไปอันเอาต้นนั้นต้นนี้มาใส่ให้เป็นไข้ว่าซั่นเพิ่นก็ไปหาหมอยาบ้านเนาะจ้ะเนาะหมอยาบ้านเพิ่นก็สิให้ยาหากไม้มากินเนาะจ้ะแต่กี้มาต้มยาหากไม้กิน หรือว่าแช่ยาหากไม้กินมีผู้ใดมีประสบการณ์คือกันอยู่บ่จ้ะของดากันนี่ก็สิประสบการณ์จังซี่เนาะก็เลยเฮ็ดให้มีความผูกพันจะเฮาเติบโตมานำท้องทุ่งท้องนาแล้วก็ไอ้เฮาอันเกิดได้ใหญ่มาโดยรักษาโดยสมุนไพรเนาะจ้ะเนาะบ่ว่าสิเป็นอาการทางใดก็ได้ อันเฮาก็เลยมีความผูกพันกับสมุนไพรต่างๆหลาย ก็เลยเฮ็ดให้เป็นจุดที่เฮาสนใจนั่นล่ะจ้ะเฮ็ดให้เฮาสนใจเกี่ยวกับสมุนไพรเนาะจ้ะย้อนตรงจุดนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้าก็เลยสนใจหลายเกี่ยวกับสมุนไพรนี่ อันก็เลยมาพ้อนี่ป้าปีแรกก็บ่รู้จักหยังมาอยู่นี่สิบปีก็จังคิดว่าเอ้าเห็นหมู่เขาไปเก็บเห็ดก็คิดคิดฮอดบ้านเนาะจ้ะเนาะอยากไปเก็บเห็ดก็บ่รู้จักแหล่งแล้วบัดตอนนี้การเลยคิดว่าเฮาอันมาอยู่โดนแล้วบ้านเฮานั่นน่ะอันผักหญ้านำทุ่งนำนาเฮาก็เก็บกินได้อยู่แถวนี้ผักหญ้านำทุ่งนำนาก็น่าสิกินได้อยู่นะว่าอันแนมไปทางใดก็เขียวหุ่มอยู่ก็เลยมีความสนใจเนาะจ้ะเนาะก็เลยไป search ไปหา ไปเฮียนไปฮู้ว่าอันใดเนี่ยเฮาสิสามารถกินได้ผักป่าชนิดใดเนี่ยเฮาสามารถกินได้ อันพืชตัวใดเนี่ยเป็นสมุนไพรเนาะจ้ะก็ศึกษาหาความรู้จากจุดนั้นล่ะจ้ะแล้วก็อันเฮียนรู้มาเรื่อยเนาะจ้ะเนาะมีความสนใจสนใจลึกซึ้งเข้าเรื่อยๆอยากรู้หลายกว่าเก่าหลายกว่าเก่าว่าซั่นเถาะอยากเรียนรู้ไปเรื่อยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นเนาะจ้ะกะจนมาฮู้ส่ำนี่ก็บ่ทันจบความรู้นี่บ่จบบ่สิ้นเนาะจ้ะเนาะเรียนไปเรื่อยรู้ไปหลายเนาะจ้ะตามประสาเนาะจ้ะเอานั่นก็บอกทวงทงไอ้ไปถึงไอ้ที่มาที่ไปของการสนใจสมุนไพรของนางเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าครีมนางนางคิดว่าจะได้แล้วล่ะจ้ะจะพอแล้วเนาะจ้ะเนาะ เสร็จแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้าเสร็จแล้วจ้ะตอนนี้ก็เป็นการบรรจุเนาะจ้ะเนาะนางสิอันเทลงในอันภาชนะที่นางต้องการบรรจุเลยเด้อจ้ะแต่ว่าเพื่อนๆกันแม่นเพื่อนๆจะเฮ็ดแบบนี้ต้องมือเที่ยงๆเด้อจ้ะ อันนางสิเทจังไดล่ะเพื่อนๆยังจะเห็นโอ้ย มันคนละข้างเนาะจ้ะเดี๋ยวต้องใส่ ตัวซอยจ้ะเพราะว่าขั้นสันมือนางจะปิดกล้องเนาะจ้ะนางก็บ่อยากปิดกล้องก็อยากให้เพื่อนๆเห็นนำมือสิเที่ยงบ่เนาะตอนนี้เดี๋ยวต้องหาแนวมาซอย มีตะเกียงบ่เนาะน้ำมูนี่ เดี๋ยวเด้อจะหาตัวซอยกันจ้ะเพื่อนๆจ้า ได้แล้วจ้ะ ได้ตัวซอยแล้วนี่ละจังสิบ่หกบ่เหียเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะ กลิ่นหอมหลาย เดี๋ยวสินวดให้คุณสาอยู่โอ้ยล่นล่นล่นเพื่อนๆเอ้ยล่นล่นล่น <laughs> ก้าวว่าถือก้าวว่าถือเต็มโพดเพื่อนเอ้ยเต็มโพด เอาขวดนี้เอาไหมบ่ให้เต็มโพดเนาะจ้ะเนาะขวดนี้เนาะ ขวดที่สามจ้ะตอนนี้ เต็มขวดถึงสองขวดเลยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเฮ็ดใส่เองเนาะจ้ะ เสร็จเรียบร้อยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนเพิ่นแข็งโตแล้วเนาะจ้ะเนาะอันว่าเป็นจังใด เฮ็ดความสะอาดก่อน <laughs> เฮ็ดเปื้อเฮ็ดเปื้อนเพื่อนเอ้ยเฮ็ดเปื้อเฮ็ดเปื้อน เขาบอกว่าซุ่มซ่าม หอมเพื่อนๆ ผู้ใดอยากได้ส่งที่อยู่มาเด้อเดี๋ยวนางสิส่งไปให้ทดลอง อึบอึบอึบ ทดลองแล้วสิติดใจเด้อจ้ะทดลองสิติดใจ อย่าลืมเด้อจ้ะติดชมอันติดตามรับชมไอ้ไอ้คลิปที่นางเฮ็ดครีมบำรุงหน้านำเด้อจ้ะนางก็บ่ว่านางผิวดีดอกแต่ว่านางก็บ่แม่นอายุน้อยๆแล้วเนาะจ้ะเนาะก็คิดว่าได้ซ้ำนี่อายุซ้ำนี่ก็สมควรของเฮาแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆจ้า เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ้าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว งามบ่จ้าเพื่อนๆ กลิ่นหอมหอมกลิ่นหอมชื่นใจหลายจ้ะนางเฮ็ดเพราะอันเป็นการทดลองเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า ไอ้ทดลองสามกระปุกนี่นางเฮ็ดไปก่อนหลายหลายแล้วอันนี้เป็นการทดลองเฮ็ดให้หมู่เบิ่งว่าวิธีการที่นางเฮ็ดนางเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะสิได้เป็นอัน ไอ้แนวทางเนาะจ้ะเนาะแนวทางในการเฮ็ดแต่ว่าอันคันแม่นผู้ใดอยากได้ตำแยฝรั่งก็อันบอกนางได้เด้อนางมีสามกระสอบบักใหญ่จ้ะ <laughs> ให้ฟรีๆให้ฟรีๆ <laughs> คันมันอยากได้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่านางเป็นคนที่มักแบ่งปันเนาะจ้ะเนาะเพื่อนร่วมโลกคือกันมนุษย์คือกันอันใดเฮาซอยกันได้ก็ซอยกันเด้อจ้ะโดยเฉพาะสมุนไพรต่างๆที่นางมีแถวบ้านนางนี่เนาะสมุนไพรนางเยอะนางก็อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ใช้นำเนาะจ้ะบ่ว่าสมุนไพรชนิดใดก็ตาม ไอ้อยู่นำป่านำเขาก็ดีจังซั่นล่ะจ้ะรอบล้อมด้วยสมุนไพรจากธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ ไอ้ นางก็เลยอันพยายามหาวิธีที่เฮาสิใช้สมุนไพรให้เป็นประโยชน์แล้วก็ใช้ ให้มันดีต่อสุขภาพเฮาเนาะจ้ะเนาะแล้วคันแม่นเฮาสามารถแบ่งปันเพื่อนได้ก็จะถือว่าเป็นอีหยังที่ดีงามหลายเนาะจ้ะ จะดีงามหลายเอ้ยกลิ่นหอมชื่นใจค่ะเพื่อนๆจ้ะเบิ่งเนี่ยจ้ะ เนี่ย เนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้แหละจ้ะเพื่อนๆจ้าเนื้อครีมเนาะจะจะเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ กินน่ะนะบ่เพื่อนๆบ่สามารถรับรู้เรื่องกินได้แต่ว่าอันบอกเลยจ้ะว่ากินนั่นน่ะชื่นใจหลายจะหอมชื่นใจหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็ถือเป็นความสำเร็จที่ดีงามว่าซั่นเถาะสำเร็จดีงามเนาะจ้ะ กะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเด้อจ้ะที่มาเบิ่งอันคลิปวิดีโอการเฮ็ดสมุนไพรจากตำแยฝรั่งของดาเฮ็ดครีมนวดตำแยฝรั่งของดา หอมชื่นใจ หอมแล้วก็หอมอีกจ้ะอันเดี๋ยวสิเอาไปนวดให้คุณสาเนาะจ้ะเนาะอันนวดนำคอนำนี่แหละจ้ะจ้องหน้าคอมหลายจะได้เอามานวดให้เจ้าของนำนวดให้คุณสานำเนาะจ้ะเนาะนวดหัวเข่าหัวขานำจ้ะ ไอ้ดากะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนได้หลายที่มาชมคลิปวิดีโอของดาแล้วก็ไอ อย่าลืมเด้อจ้ะคันสนใจผลิตไอก็สามารถรีบเข้าไอเข้าฝากคอมเมนต์ไว้เนาะจ้ะเนาะคันสนใจอยากเบิ่งคลิปวิดีโออันใดของดาหรือว่าอยากให้ดาเฮ็ดอีหยังที่เกี่ยวกับสมุนไพรของตำแยฝรั่งสมุนไพรยาเอ็นยืดสมุนไพรอันดาละลายหรือว่าสมุนไพรอหยังต่างๆที่ดามีอยู่แถวบ้านดากะบอกดาได้จ้ะเดี๋ยวดาไปหาอัน หาไอ้วิดีโอหาไอ้อันคลิปมาให้เบิ่งแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะบ่ค่อยมีหลายเพราะว่าเป็นหน้าหนาวแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าดาก็สิพยายามหาไอ้ความรู้มาให้เพื่อนๆได้รับรู้ได้รับฟังเนาะจ้ะเนาะก็สิได้เป็นประโยชน์แบ่งปันกันไปเนาะจ้ะแล้วก็ไอ้คันมันสนใจสมุนไพรอันใดก็ ฝากถามมาได้เลยเด้อจ้ะและดาก็ขอขอบคุณทุกๆคนได้หลายเด้อจ้ะขอขอขอบคุณที่เขามาเป็นกำลังใจมารับชมรับฟังมาแบ่งปันเอาความรู้ก็ขออันจบคลิปวิดีโอนี้ซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเฮาพ้อกันคลิปใหม่อย่าลืมเด้อจ้ะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปวิดีโอต่อๆไปของดาสวัสดีขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจ้าสวัสดีจ้า เพื่อนๆจ้าเพื่อนๆจ้าส่วนผสมก็มีนี่เด้อจ้าเด้อยากะดากะสิใส่น้ำมันนวดนี่สามขวดสามกระป๋องเนาะจ้ะเนาะแล้วนี่ก็คือน้ำมันจากตำแยฝรั่งเด้อจ้ะน้ำมันสกัดจากตำแยฝรั่งประมาณหนึ่งถ้วยเด้อจ้ะเด้อหนึ่งถ้วยตวงจ้ะก่อนอื่นก็เอาไอ้น้ำมันนวดนี่นะใส่ในภาชนะเด้อจ้ะใส่ในภาชนะที่เราต้องการแล้วก็เคี่ยวไฟอ่อนจะเคี่ยวไฟอ่อนๆให้ละลายเบิดเนาะจ้ะเนาะแล้วก็ค่อยเอาน้ำมันตำแยฝรั่งลงเคี่ยวไปนำกันไฟอ่อนๆประมาณสามสิบนาทีเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวดาพาเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย